ค่ะแล้วก็ซุปประเภทที่3นะคะก็คือเป็นซุปพิเศษหรือว่าซุปประจำชาตินะคะซึ่ง ตัวแรกนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าซุปพิเศษเนี่ยคืออาจจะเสิร์ฟนอกเหนือจากลักษณะของครีมซุปแล้วก็ซุปใสนะคะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าซุปเย็นนะคะอาจจะไม่คุ้นเคยกับ คนไทยสักเท่าไหร่นะคะเราอาจจะไม่นิยมทานอะไรที่มันปั่นๆเย็นๆที่เป็นผักนะคะยกเว้นอาจจะเป็นพวกกลุ่มของผลไม้ปั่นอย่างพวกกลุ่มของสมูทตี้อย่างพวกนี้ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มของซุปเย็นด้วยเหมือนกันนะคะแต่มันจะมาในรูปแบบของผลไม้ดังนั้นเราอาจจะดื่มง่ายนะคะอาจจะทานง่ายแต่ตัวซุปเย็นที่มันทำมาจากพวกผักต่างๆอย่างเช่นมะเขือเทศหรือแตงกวานะคะอะไรต่างๆที่ เสิร์ฟแบบเย็นแล้วก็นำไปปั่นแบบไม่ได้ผ่านความร้อนเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ารับประทานยากนะคะแต่ว่าเราควรจะต้องรู้จักไว้นะคะว่าซุปต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นตัวแรกเลยนะคะจะเป็น ซุปของสเปนค่ะ เรียกว่ากาปาโซซุปนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินนะคะตัวกาปาโซซุปเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นซุปประจำชาติด้วยนะคะแล้วก็เป็นซุปที่จัดอยู่ในกลุ่มของซุปเย็นนะคะซึ่งกาปาโซซุปเนี่ยเป็นซุปเย็นของสเปนนะคะนิยมรับประทานกันในฤดูร้อนนะคะก็จะใส่พวกผักสดปั่นนะคะกับพวกกลุ่มของน้ำมะเขือเทศนะคะแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะแล้วก็ตัวรสหวานต่างๆเนี่ยก็จะได้มาจากตัวพวกผลไม้นะคะแล้วก็เปรี้ยวจากตัวมะเขือเทศแล้วก็ใส่ตัวน้ำมะเขือเทศลงไปด้วยนะคะเวลาทานเข้าไปเนี่ยเนื่องจากอากาศที่ร้อนๆเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีความสดชื่นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการเสิร์ฟซุปที่เป็นกลุ่มของซุปเย็นเนี่ย อุณหภูมิในการเสิร์ฟเนี่ยก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะก็คือซุปเย็นควรต้องเสิร์ฟเย็นแล้วก็ซุปร้อนเนี่ยก็ควรจะต้องเสิร์ฟในภาชนะที่ยังมีความร้อนอยู่แล้วก็อุณหภูมิก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะอย่างเช่นกลุ่มของซุปเย็นเนี่ยเวลาเขาจะเสิร์ฟเนี่ยก็มักจะ รองน้ำแข็งนะคะหรืออาจจะจัดตกแต่งมาในอ่างน้ำแข็งที่มีความสวยงามนะคะเพื่อที่ทำให้ ชวนให้ผู้บริโภคเนี่ยได้หยิบขึ้นมาดื่มหรือว่าหยิบขึ้นมารับประทานกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอนะคะในเรื่องของการทำตัว กาปาโซซุปด้วยนะคะก็จะมีสูตรจากของกูเม่นควีซีนนะคะก็จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะที่จะใช้ในการทำตัวกาปาโซซุปนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะตัวแรกเนี่ยก็คือตัวน้ำมะเขือเทศนะคะก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ2ถ้วยนะคะ น้ำมะเขือเทศสามารถใช้เป็นน้ำมะเขือเทศที่พร้อมดื่มได้เลยนะคะอาจจะเป็นยี่ห้อที่วางขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยก็คือเป็นน้ำมะเขือเทศที่เราดื่มกันทั่วๆไปได้เลยค่ะตัวที่2นะคะก็จะเป็นพริกหวานนะคะพริกหวานสีแดงหรือว่าเรียกว่าพริกระฆังนะคะก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าประมาณครึ่งถ้วยนะคะมีหอมใหญ่นะคะหั่นสี่เหลี่ยมเต๋าเหมือนกันนะคะประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็มี celery นะคะตัวนี้จะเป็นการเพิ่มความหอมให้กับตัวซุปนะคะก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเต๋าประมาณครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็มีตัวเนื้อมะเขือเทศสดนะคะที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าประมาณ2ถ้วยนะคะเดี๋ยวถึงตรงนี้นะคะจะขอบอกเทคนิคในการเตรียมตัวเนื้อมะเขือเทศนะคะที่จะใช้ในการ ประกอบอาหารต่างๆที่เราไม่ต้องการเม็ดแล้วก็ไม่ต้องการเปลือกนะคะ ก็คือเราจะผ่าเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะที่ส่วนปลายของมะเขือเทศนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปลวกในน้ำเดือดนะคะน้ำที่เดือดพล่านๆเลยนะคะก็จะจับเวลาประมาณสัก30วินาทีหลังจากนั้นก็จะตักออกมานะคะแล้วก็แช่ไว้ในตัวน้ำเย็นนะคะแล้วก็ทำการลอกเปลือกออกนะคะวิธีนี้จะทำให้เนื้อมะเขือเทศยังคงความสดอยู่แล้วก็สามารถเอาเปลือกออกได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็เมื่อเราต้องการนำตัวเนื้อมะเขือเทศไปใช้เนี่ยก็สามารถผ่าเป็นชิ้นแล้วก็เอาไส้หรือว่าเอาเม็ดด้านในนะคะออกไปได้เลยนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็สามารถเตรียมไว้ใช้งานได้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นแตงกวานะคะหั่นสี่เหลี่ยมเต๋านะคะควรจะปอกเปลือกก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นเศษหรือว่าเป็นตัวกากใยนะคะที่มันอยู่ในตัวซุปนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้เม็ดนะคะเอาเม็ดออกไปด้วยกระเทียมสับนะคะ1ช้อนชาน้ำมันมะกอก1ช้อนชาน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูไวน์แดงหรือเรียกว่า white wine vinegar นะคะคือเป็นน้ำส้มสายชูที่ทำการหมักจากตัวไวน์แดงนะคะสีที่ได้จะเป็นสีใสแล้วก็มีสีแดงเล็กน้อยนะคะก็จะเป็น น้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งนะคะที่ทำการหมักมาจากตัวไวน์นั่นเองนะคะกลิ่นของเขาจะมีความหอมมากกว่าน้ำส้มสายชูที่ทำมาจากการกลั่นนะคะเพราะนี่คือเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะคะก็จะใช้ตัวนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำเลมอนนะคะ1ช้อนโต๊ะ มีตัวซอสทาบาสโก้นะคะซึ่งซอสทาบาสโก้คือเป็นซอสพริกนะคะที่มีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะก็จะใช้ตัวนี้ประมาณสัก 1-2 หยดเท่านั้นคืออย่าใส่เยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีความเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวรสชาติมันจะโดดจนเกินไปแล้วก็มีเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะไว้ใช้สำหรับการปรุงรสนะคะ แล้วก็จะมีผักที่จะใช้สำหรับการตกแต่งด้านหน้านะคะอาจจะเป็นพวก ผักใบพาสเล่นะคะหรือว่าเป็นพวก แตงกวามะเขือเทศนะคะหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆนะคะไว้โรยด้านหน้านะคะ แล้วก็มีตัวขนมปังฝรั่งเศสนะคะที่นำไปทากับเนยนะคะแล้วก็ไปนำเข้าเตาอบนะคะใช้ความร้อนประมาณสัก150องศาเซลเซียสใช้เวลาประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะในการอบขนมปังที่จะใช้ในการเสิร์ฟกับซุปนะคะส่วนวิธีการทำค่ะง่ายมากอย่างที่บอกว่าเราจะไม่ผ่านความร้อนเลยนะคะเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะเข้าด้วยกันแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะถ้าเราต้องการที่จะรับประทานเลยนะคะ เราก็ควรจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยค่ะไปแช่เย็นให้เย็นจัดก่อนแล้วก็นำไปปั่นนะคะก็จะสามารถเสิร์ฟได้ทันทีเลยโดยที่อาจจะหล่อไว้ในอ่างน้ำแข็งก็ได้นะคะส่วนถ้าเกิดว่ายังไม่รับประทานนะคะก็ควรจะปั่นแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นรอให้ซุปเนี่ยมันมีความเย็นก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะนำออกไปเสิร์ฟเวลาเสิร์ฟก็จะตักใส่ภาชนะนะคะที่เป็นลักษณะเป็นถ้วยซุปนะคะหรืออาจจะเป็นแก้วช็อตก็ได้นะคะเพื่อความสะดวกในการรับประทานแล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับตัวขนมปังอบกรอบนะคะหรือว่าตัวขนมปังฝรั่งเศสที่เราทาเนยแล้วก็นำเข้าไปอบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการเสิร์ฟตัวทับกาปาโซซุปนะคะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มของซุปเย็นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากที่เราใช้ตัวมะเขือเทศนะคะในการที่จะทำเป็นตัวซุปเย็นแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้พวกผลไม้ต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มของเบอร์รี่เราก็อาจจะผสมผักต่างๆลงไปได้อย่างเช่นบีทรูทนะคะก็จะทำให้ตัวซุปที่ได้เนี่ยมันมีความเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะก็จะลักษณะของซุปกลุ่มของซุปเย็นเนี่ยจะมีความพิเศษคือสีสันจะต้องสดใสนะคะมันถึงจะต้องดึงดูดใจผู้บริโภคในการที่จะหยิบขึ้นมารับประทานนะคะ ถ้าหากเราไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือของที่มันมีสีคล้ำนะคะในการที่เอามาทำเป็นตัวซุปเย็นเนี่ยแค่มองเห็นเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากรับประทานนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประเภทนะคะของซุปประจำชาติแบบต่างๆนะคะมาดูว่าแต่ละชาติเนี่ยเขามีซุปชนิดไหนกันบ้างนะคะที่เราเรียกว่าเป็นซุปประจำชาตินะคะตัวแรกนะคะเรียกว่ามินิโตเน่ซุปนะคะตัวนี้จะเป็นซุปของอิตาลีนะคะ มินิโตเน่ซุปนะคะก็จะเป็นซุปใสชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นซุปใสที่มีการใช้ ผักที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ เสิร์ฟต้มให้สุกนะคะแล้วก็นำไปเสิร์ฟคู่กับตัวซุปนะคะก็จะเป็นคล้ายๆแกงจืดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในซุปเนี่ยจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสามารถตักรับประทานได้นะคะแล้วก็จะเสิร์ฟปริมาณที่เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะคะก็คือจะเป็น ท่วมเนื้อน้ำเนี่ยจะท่วมเนื้อแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็จะเป็นอาหารที่ให้สารอาหารที่ค่อนข้างครบถ้วนด้วยเช่นกันก็จะมีทั้งเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็จะมีทั้งผักที่พูดถึงนะคะก็จะมีทั้งมะเขือเทศหั่นเต๋ามีถั่วลันเตานะคะแล้วก็จะมีแครอทหั่นเต๋ามีหอมใหญ่นะคะแล้วก็จะเสิร์ฟเป็นตัวเนื้อไก่หั่นเต๋าด้วยนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือตัวพาสต้านะคะพาสต้าที่ใช้ก็จะเป็นตัวมักกะโรนีนะคะมักกะโรนีข้องอที่เป็นตัวเล็กๆนะคะเพราะว่าจะทำให้สามารถตักแล้วก็สามารถรับประทานได้ง่ายนะคะตัวนี้ก็จะเรียกว่ามินิโตเน่ซุปนะคะ ตัวที่2นะคะเป็นซุปของบราซิลนะคะก็จะเรียกว่าคามาโร่นะคะเป็นซุปประจำชาติของบราซิลคือถ้าเราพูดถึง คามาโร่ปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่านี่คือซุปประจำชาติของบราซิลนะคะซึ่งส่วนประกอบของซุปตัวนี้เนี่ยก็จะมีกุ้งนะคะแล้วก็มีตัวเนื้อมะเขือเทศจะมีกะทินะคะ coconut milk แล้วก็จะมีตัว พริกป่นปาปริก้านะคะก็จะลักษณะจะคล้ายๆกับซุปที่ใสแต่ว่ามีการใส่ตัวนมหรือว่าตัวกะทิใส่ลงไปนะคะก็จะเป็นซุปประจำชาติของเขานะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น broth นะคะเป็น broth ตัวนี้จะเป็นซุปของรัสเซียนะคะซึ่งทำมาจากตัว red beet หรือว่าตัวบีทรูทนะคะแล้วก็ตัวเนื้อนะคะซุปที่ได้ก็จะออกสีแดงๆคล้ำๆนะคะเป็นซุปที่เสิร์ฟร้อนนะคะเป็นซุปของรัสเซีย ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Scotch broth นะคะ Scotch broth เป็นซุปที่เป็นซุปใสนะคะเป็นซุปของสกอตแลนด์นะคะก็จะมีวัตถุดิบหลักเนี่ยก็จะมีพวกเนื้อหั่นเต๋านะคะอาจจะเป็นเนื้อหรือว่าอาจจะเป็นแกะก็ได้นะคะแล้วก็เป็นแครอทเป็นผักต่างๆอย่างเช่น turnip เป็นกะหล่ำปลีนะคะหรือว่าเป็น ก้านลีกนะคะต้นกระเทียม ถัดมานะคะก็จะเป็นซุปประจำชาติของฝรั่งเศสจะสังเกตว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะมีซุปที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ถือว่าเป็นซุปประจำชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะเพราะว่าเขาเป็นต้นกำเนิดในการที่ทำการศิลปะการครัวนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่า Petite Marmite นะคะ Petite Marmite เนี่ยก็เป็นซุปที่มีรสชาติเข้มข้นนะคะแล้วก็ปรุงจากตัวเนื้อแล้วก็ผักที่เป็นชิ้นใหญ่ๆคือสามารถเอาผักที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆลงไปต้มในน้ำสต๊อกได้เลยนะคะจนกระทั่งมันมีกลิ่นมีรสออกมาแล้วก็เขาจะเอาเนื้อเอาผักเหล่านั้นออกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่กลับลงไปในซุปเพื่อนำออกมาเสิร์ฟนะคะหรืออาจจะถ้ารู้สึกว่าผักตัวนั้นเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าต้มผ่านกระบวนการต่างๆมามากมายแล้วก็มันเปื่อยแล้วมันไม่น่ารับประทานแล้วเนี่ยก็จะมีการหั่นผักตัวใหม่ๆนะคะใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความน่ารับประทานค่ะแต่ว่าตัวเนื้อสัตว์เนี่ยที่ใส่ต้มลงมาเนี่ยก็จะสามารถหั่นแล้วก็ใส่กลับลงไปเสิร์ฟได้เหมือนกันนะคะตัวนี้เรียกว่า Petite Marmite นะคะซึ่งเป็นซุปประจำชาติของฝรั่งเศสค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นของฝรั่งเศสด้วยเช่นกันนะคะก็คือตัว วิซิชัวนะคะวิซิชัวตัวนี้ก็จะเป็นซุปของฝรั่งเศสเหมือนกันเป็นซุปที่เป็นซุปเย็นนะคะเป็นซุปที่เสิร์ฟเย็นแต่ว่ามีลักษณะเนี่ยมีความข้นนะคะก็คือมีตัวมันฝรั่งนะคะมีตัวกรีกแล้วก็มีตัวครีมนะคะสังเกตว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยสามารถปั่นแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นตัวซุปข้นได้เลยแต่เขาไม่เสิร์ฟเย็นไม่เสิร์ฟร้อนนะคะเขาจะเสิร์ฟเป็นซุปเย็นนะคะก็คือจะรับประทานแบบเย็นเป็นซุปที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าคิดค้นโดยเชฟชาวฝรั่งเศสนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเรียกว่า clam chowder นะคะตัวนี้ก็คือเป็นซุปหอยลายนะคะเป็นซุปประจำชาติของอเมริกานะคะก็คือจะมีตัวหอยลายนะคะแล้วก็มีตัวนมมีตัวมันฝรั่งนะคะมีตัวหอมใหญ่แล้วก็มีตัวเบคอนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นซุปที่เป็นซุปใสแต่ว่ามีการเติมนมลงไปเป็นสีขาวขุ่นนะคะแล้วก็ตัวนี้จะนิยมเสิร์ฟแบบซุปหอยลายแบบทั้งเปลือกนะคะหรือว่าจะเอาตัวเปลือกออกก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะนำไปปั่นด้วยก็ได้เป็นซุปข้นอีกประเภทหนึ่งนะคะก็เรียกว่า clam chowder นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุปทั้งหมดที่กล่าวมานะคะเป็นแค่การยกตัวอย่างนะคะว่าซุปประจำชาติของแต่ละชาติจริงๆแล้วมีอีกมากมายนะคะอย่างเช่นที่กล่าวไปเนี่ยอย่างของประเทศไทยเราเนี่ยนอกจากต้มยำกุ้งเนี่ยเขาก็ยังยกให้ต้มข่าไก่นะคะเป็นซุปประจำชาติด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในหนึ่งชาติเนี่ยก็จะมีซุปที่มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเด่นเนี่ยหลากหลายชนิดนะคะอย่างของญี่ปุ่นก็จะเป็นมิโซะซุปนะคะอย่างของเกาหลีก็จะเป็นกิมจินะคะกิมจิซุปหรือว่าแกงกิมจินั่นเองก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีวัฒนธรรมในการรับประทานที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าซุปสำหรับที่เป็นซุปตะวันตกเนี่ยก็คือจะเป็นซุปที่ มี2ลักษณะเท่านั้นนะคะก็คือเป็นซุปข้นแล้วก็ซุปใสเราก็จะเสิร์ฟเย็นหรือว่าเสิร์ฟร้อนเนี่ยอันนี้ก็จะแบ่งไปตามลักษณะอีกประเภทหนึ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซุปประจำชาติหรือว่าซุปพิเศษนะคะที่นำมาฝากกันค่ะ